มาดูไฟนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างมิยาโคชิโซอิชิโร่นะฮะเจอกับยอดแสนไกลแฟร์เทคครับในศึกชิงแชมป์กลุ่มของมวยรอบคุนหลุนไฟนะครับผม แหมมาเจอกันครับนี่คือยกที่หนึ่งครับ อ่ะโอเคขยับเข้าหาครับยอดแสนไกลนี่นวมสีแดงครับ มิยาโคชิโซอิชิโร่ครับนวมสีน้ำเงินครับ มิยาโคชิคนนี้ดีกรีไม่ธรรมดาครับเพราะว่าถึงกับเอาชนะน็อกฟ้ามั่นคงและได้อันดับที่สามไปในรายการไทยไฟท์ครับส่วนยอดแสนไกลครับดีกรีอดีตแชมป์โลกมวยไทยรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทของสภามวยโลกนะครับแล้วก็เป็นแชมป์มวยเวทีลุมพินีครับสามสมัยด้วยกันครับ อ่ะวันนี้มาครับชิงแชมป์กลุ่มครับชิงแชมป์กลุ่มของมวยรอบคุนหลุนไฟนะครับหมัดหนึ่งสองครับมิยาโคชิ เก็บเข้าหาครับ เก็บเข้ามาครับอยู่ในระยะที่ออกอาวุธก็ถึงตัวอยู่ที่จะออกหรือเปล่าครับซ้ายไปครับหลุดครับยอดแสนไกลยกแรกครับขวาลำตัวครับมิยาโคชิ เขียบเข้าหาครับอุ้ยเย็บขวาครับยอดแสนไกลครับเข้าหน้าเลยทีเดียวฮะจังหวะนี้ เขียบเข้าหาหมัดหนึ่งสองครับโอ้ถึงกับเซทลาครับมิยาโคชิอือหือ หมัดอย่างแม่นครับ ยอดแสนไกลนี่ได้ฉายาจากสื่อมวลชนว่า มวยคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อเป็นการระบุว่าเขามีการออกอาวุธที่ชาญฉลาดและก็ครบเครื่องครับนี่ครับซ้ายลำตัวครับยอดแสนไกล มิยาโคชิพยายามหาช่องในการเข้าทำครับ ไม่ชัวร์ก็ไม่เข้าครับขู่ไว้ก่อนครับเตะขาพับในครับมิยาโคชิเจอแข้งซ้ายครับแต่หลุดไปนิดครับโอ้ยเข้ามาแล้วโดนหมัดขวาครับหมัดซ้ายหมัดเร็วเหลือเกินครับยอดแสนไกลครับอือหือ เข้ามาหน้าเปิดไม่ทันตั้งตัวระวังจะโดนคุมกำเนิดนะครับแข้งซ้ายสูงครับเข้ามาเหมือนกันครับมิยาโคชิพยายามจะโต้เข้ามา หลบได้ดีครับ เขียบเข้าหาครับยกหัวเข้ามาครับมิยาโคชิขวาลำตัวไปก่อนครับ เอาโดนกระจับนิดนึงครับไม่เป็นไรครับเหยียบขวาครับเนี่ยหมัดเร็วมากครับ แม่ยอดแสนไกลหมัดอย่างไวครับเผลอเป็นไม่ได้ครับเข้าหน้าทุกดอกครับยอดแสนไกล หมัดขวาครับมิยาโคชิเข้ามาหมัดขวามาหนึ่งสองครับมิยาโคชิ จังหวะนี้หัวแข้งซ้ายครับยอดแสนไกล มิยาโคชิพยายามจะเดินขยับเข้าหาครับเหยียบซ้ายครับเหยียบซ้ายมิยาโคชิ ยอดแสนไกลขู่ไว้ก่อนครับ เดินเข้าหาครับอืมแข้งซ้ายครับยอดแสนไกล มิยาโคชิขยับเข้าหาครับ หมัดหนึ่งสองสามครับมิยาโคชิหมัดมาเป็นชุดครับ ขยับเข้าหา หาช่องในการเข้าทำครับหมัดแล้วตามด้วยแข้งแล้วตามด้วยหมัดหนึ่งสองครับมิยาโคชิเริ่มออกอาวุธเป็นชุดครับ ต้องดูว่ายอดแสนไกลครับแข้งซ้ายลำตัว ถีบขวาครับหมัดขวาโอ้ยเฉียดไปเหมือนกันครับ เหยียบซ้ายคู่ครับมิยาโคชิ ยอดแสนไกลก็พยายามจะหาช่องเข้าไปครับแข้งซ้ายไปก่อนครับยอดแสนชัย ใส่กางเกงแฟร์เทคโหกางเกงสีสันเหลือเกินครับแหมกางเกงชมพูข้างเขียวข้างครับยอดแสนไกล นี่ครับแข้งซ้ายครับยอดแสนไกลโอ้ยหมัดซ้ายครับอือหือ หมัดไว้ครับหมดยกที่หนึ่งครับ มาต่อความมันกับยกที่สองเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาออกแข้งซ้ายตามไปก่อนครับยอดแสนไกล หมัดหนึ่งสองครับจังหวะดวลหมัด แข้งซ้ายสูงครับยอดแสนไกลครับหมัดหนึ่งสองสามโอ้โห โดนมากขึ้นครับแหมมิยาโคชิยังยิ้มได้ครับเมื่อสักครู่แข้งซ้ายครับยอดแสนไกล หนึ่งสองครับมิยาโคชิพยายามโต้มาเหมือนกันฮะ หมัดขวาตามด้วยแข้งซ้ายครับยอดแสนไกล มิยาโคชิครับแข้งขวาครับมิยาโคชินี่ ยกนี้นี่อาวุธเป็นชุดยังไม่เห็นครับ แหมเข้ามาครับหมัดขวาขู่ไว้ก่อนครับยับซ้ายครับ มิยาโคชิ ยอดแสนไกลเดินเข้าหายับขวายับขวาตามด้วยหมัดซ้ายครับ จังหวะไล่แขนครับตีเข่าไปหนึ่งครั้งครับ กรรมการแยกออกมา ว่ากันไปที่กลางเวทีครับขยับเข้าหาครับถีบดักไว้ก่อนครับมิยาโคชิ หมัดหนึ่งสองสามสี่ห้าครับหกครับโอ้รัวหมัดมาครับ มิยาโคชิแข่งซ้ายครับยอดแสนไกลอุ้ยหมัดขวายอดแสนไกลครับเร็วเหลือเกินฮะหมัดขวาซ้ายครับอืม เย็บขวาอย่างไวครับซ้ายสูงครับหมัดขวาอีกแล้วครับโอ้โหเมื่อกี้เข่าสุดนิดนึงครับทางด้านของมิยาโคชิ แม่ครับมีหมัดขวามาเหมือนกันครับมิยาโคชิ แข่งซ้ายลำตัวครับยอดแสนไกล หมัดขวาอีกแล้วครับโอ้ยยับอย่างเร็วครับคือยับมาทีมิยาโคชิหน้าหงายครับโอ้ยอีกแล้วครับ ยังไงครับอือหือ เราดูครับ มิยาโคชิก็พยายามจะโต้อยู่นะครับ แต่ยับขวายอดแสนไกลนี่ไวเหลือเกินครับโอ้ยหมัดซ้ายลำตัวครับแข่งมาครับ ตอนนี้ทางด้านของยอดแสนไกลเป็นฝ่ายต้อนะครับมิยาโคชินี่ต้องเดินวนเอาตัวรอดไปก่อนครับบนจังหวะนี้แข้งซ้ายลำตัวยอดแสนไกลมิยาโคชิยับขวามา เก็บออกมาครับยับซ้ายครับ นี่ฮะดูดูความไวของหมัดของมิยาโคชิกับยอดแสนไกลนี่คือต่างกันชัดเจนครับ ดูนี่หมัดของยอดแสนไกลนี่ถึงหน้าได้เร็วกว่าอย่างชัดเจนครับแข้งซ้ายครับยอดแสนไกลเข่าซ้ายครับ เข่าซ้ายครับยอดแสนไกลหมัดหนึ่งสองครับโอ้โหมีเข่าสุดครับมิยาโคชิอืมยังไงครับแหม นี่ครับผางครับ มาครับอืมผางครับโอ้ยระวังครับมิยาโคชิยังโต้มาเหมือนกันครับ ยังอันตรายอยู่ครับจังหวะนี้ครับ ยับซ้ายไปก่อนครับมิยาโคชิซ้ายครับมิยาโคชิ ซ้ายครับมิยาโคชิดักไว้ก่อนนะเอาแข้งซ้ายสูงครับยอดแสนไกล หมัดซ้ายครับยอดแสนไกลมิยาโคชิก็พยายามจะโต้ขึ้นมาครับ หมัดซ้ายครับฉากออกมาครับเข้ามาครับโอ้ยจังหวะแรกหมัดครับโดนกันไปคนละหนึ่งตุ๊บ หนึ่งดอกครับผมจังหวะนี้เข้ามาครับขวาครับถึงหน้าอีกแล้วฮะ แม่ครับยับซ้ายยับซ้ายครับตามด้วยแข้งซ้ายครับ มาครับโอ้ยเสียหลักล้มครับแหม่นึกว่าจะลงไปตั้งคุ้มครับ นอนโก้งโค้งเลยทีเดียวจังหวะนี้ครับโอ้โห มาครับยังไงครับอือหือหนึ่งสองสามสี่ครับมาเป็นชุดครับมิยาโคชิแต่วืดซะเยอะครับแหม่ ซ้ายสูงครับยอดแสนไกล เดินเข้าหาครับยิงหมัดซ้ายครับ หมัดขวาครับ เอาครับหมดยกครับอ่ะมาต่อกันยกสุดท้ายยกที่สามครับ มาครับเดินเข้าหาหมัดหนึ่งสองสามแต่ไม่โดนฮะ โอ้โหแข้งซ้ายครับ คือพยายามจะออกเยอะครับมิยาโคชิแต่ว่ายังไม่โดนครับ เมื่อตะกี้เจอแข้งซ้ายยอดแสนไกลเป็นยิ้มได้เจอหมัดขวาครับพยายามจะสวนมาแหม่ไม่โดนดีครับโอ้ยระวังครับจังหวะนี้หวาดเสียวครับเย็บซ้ายครับมิยาโคชิเจอหมัดซ้ายยอดแสนไกล เดินเข้าหาครับขวาแล้วตามด้วยแข้งซ้ายครับอือหือเซตลาหมัดซ้ายโอ้ ลงไปครับโอ้ยฟันหลุดครับ โอ้ยถึงกับหยิบฟันออกมาจากปากครับ โอ้ยยังไงครับผมจังหวะนี้โดนนับไปเลยครับ โอ้ย แม่เกือบจะตั้งคุ้มครับไม่ตั้งคุ้มครับเสียดายครับจังหวะนี้ครับแม่ผางเมื่อสักครู่ มาครับ อ๋อเดินเข้าหาครับนี่ครับตอนนี้ยอดแสนไกลได้เปรียบเลยนะครับเพราะว่าได้ไปหนึ่งนับนะครับโอ้โหมาครับหมัดซ้ายครับอื เดินเข้าหาครับต้องดูว่ามิยาโคชินี่ฟื้นหรือยังครับเวียงหมัดขวาไม่โดนครับหยับซ้ายก็ไม่ถึงดีครับแหมก้าวกล้ากลัวๆครับมิยาโคชิ แข้งซ้ายครับยอดแสนไกล จังหวะนี้ครับเอาเดินเข้าหาครับ ยังไงดีครับพยายามหาช่องในการเข้าทำครับยังไม่กล้าเข้าครับนี่ครับเข้าไปก็เจอขวาครับอือ คือมิยาโคชิพยายามเข้าทำแต่หมัดไม่ค่อยเข้าครับ ไม่เวิร์ดก็ติดการ์ดครับในขณะที่ของยอดแสนไกลนี่เข้าเป้าเยอะกว่าครับ ดูฮะติดการ์ดครับเตะมาก็ไม่ดีครับยอดแสนไกลเลือกเป้าครับโอ้ยโดนผลักออกมาก่อนฮะ มาครับเดินเข้าหานี่ครับยิงหมัดซ้ายครับพยายามจะโซนขึ้นมาเหมือนกันมิยาโคชิ มิยาโคชิแคบออกมายิงหมัดหนึ่งสองสามแต่ก็ติดการ์ดครับสวมหมวกกันน็อตไว้แน่นครับทางนั้นของยอดแสนไกล หย่อนแข้ง แข้งซ้ายครับเมื่อสักครู่ มาครับ ไปครับหมัดขวาครับผลักออกมายิงหมัดซ้ายครับ หมัดขวาครับยอดแสนไกลเดินเข้าหา ยังตอนนี้มิยาโคชินี่พยายามโยกหัวนะ <coughs> แหมทีบครับทีบดักไว้ก่อนครับ ยิงหมัดขวามาเหมือนกันซ้ายครับไม่โดนดีครับติดการ์ดครับ แข้งซ้ายสูงครับโดนแขนครับ หมัดซ้ายแหม่ก็วืดครับมิยาโคชิ มิยาโคชินี่เข้าเข้าออกออกฮะแต่ว่ามันเป็นการทำลายจังหวะตัวเองด้วยหรือเปล่าครับจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับนี่ครับแข้งซ้ายยอดแสนไกลครับ หมัดซ้ายครับ ถีบซ้ายครับอ๋อถีบขวาครับขออภัย เดินเข้าหาครับถีบขวาครับ เดินเข้าหาครับหมัดหนึ่งสองครับโอ้ยโดนครับ แหมมิยาโคชินี่เหนื่อยหรือเปล่าครับผมจังหวะนี้เดินเยอะโอ้ยหมัดหนึ่งสองครับโดนหมัดขวาอีกแล้วโอ้ยหน้าสั่นครับเจอเข่าซ้ายอือหือเป็นยังไงครับจะทันไหมจะมีตั้งคุ้มหรือเปล่าครับ จะมีตั้งคุ้มไหมครับอยากอยากเห็นการตั้งคุ้มเข่าซ้ายครับอือหือแหมกอดไว้ก่อนครับ แล้วดูเวลาน่าจะหมดเสียก่อนครับผมจังหวะนี้ โอ้ยเสียดายครับแหมไฟนี้ไม่มีการตั้งคุ้มครับ อือหือมีแค่เกือบๆครับ โอ้ก็นี่ฮะยอดแสนไกลก็มีความมั่นใจครับแน่นอนครับเพราะว่าได้นับไปในยกที่สามครับ แหมแล้วก็มาดูการชูมือการประกาศอย่างเป็นทางการที่ดูจังหวะนี้ครับจังหวะฟันหลุดครับหมัดซ้ายครับยอดแสนไกลโอ้โหฟันออกมาครับนี่ครับผางก็ให้ครับลงไปครับโอขวิดตุงครับผางเดียวขวิดตุงครับฟันหลุดเลยครับผมจังหวะนี้ แล้วมาดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับ แน่นอนครับทางด้านของยอดแสนไกลแฟร์เทคเป็นฝ่ายชนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ